สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคนส่องป่า บ่ว่าเป็นชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศพี่น้อง สวัสดีสุขุทุกคนที่มีโอกาส แวะมาเยี่ยมมายามมาเป็นกำลังแรงใจคนส่องป่าพี่น้อง พอกันคือเก่าพอกันวันที่ยี่สิบสามตุลาคมพี่น้องมื้อนี้ หารอล่าเฮ็ดคือเก่าละพี่น้องจักสิเป็นเฮ็ดหยังแหน่มันเป็นเฮ็ดปลายฝนต้นหนาวละพี่น้อง หาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง สิมานเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เฮ็ดปลายฤดูพี่น้อง อ่าพอกันยามเช้าๆพี่น้อง เสาร์วันที่ยี่สิบสามตุลาคมพี่น้อง ปีหกสาม ใกล้เบิดฤดูกาลเก็บเห็ดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อีกบ่กี่เดือนก็เบิดแล้วล่ะ
ดอกใหญ่เว้ย
อ่าพอกันคือเก่าล่ะพี่น้องกับคนส่องป่ามื้อนี้ หาล่าเห็ดคือเก่าจักสิเป็นเห็ดหยังพี่น้องรวมเดินทางกับยายเกตคนเดิม
สวัสดีค่ะ
คือสิเป็นเห็ดดอกเห็ดดินล่ะพี่น้องมื้อนี้ มันเป็นเห็ดปลายฝนล่ะ
แซ่บแต่เด้อหนานี่มันหวาน
อ่าเห็ดเห็ดขาวดินหวานได้หนานี่มันบ่ค่อยมีฝน เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพสุขุทุกคน รวมเดินทางกับคนส่องป่ายาวๆพี่น้องมื้อนี้จักสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็ดขาวดินพี่น้อง
ดอกไข่ก้นเฮ็ดกอไว้ปุ่น
ดอกงามมันสมบูรณ์นี่นี่
เออ
ดอกใหญ่ดอกหนาแต่เป็นเห็ดขาวดินล่ะ
เออ ว่าไม่เฮ็ดกอเนาะ
อ้าวพี่น้องดอกหนึงเห็ดขาวดินนี่นี่พันใหญ่ยังวะ
จะได้ไปใหญ่แท้โอ้ยปุ่น
โอ้ปันเห็ดกอหนาพร้อม แกงแซ่บแซ่บ
ว่ามันเฮ็ดกอโลด
อ้าวเป็นเห็ดผึ่งเด้อพี่น้องผึ่งขี้ข้วย
เรือเผิงติ๋ว
ผึ่งติ๋วบางคนเดิน แซ่บคือกัน
ได้อยู่ดอกเก็บ
กำลังสิใหญ่ปลามาพอเพิ่งนกยุงพี่น้อง
โอ้ออกใหม่เนาะ
มา ออกใหม่สองดอกว่ะ
เออ โอ้แฝดเด้อพี่น้อง
เห็ดแฝด อ่าถือว่ามันอยู่พี่น้องเป็นเห็ดดอกเห็ดดิน เห็ดผึ่งก็ได้สองสามดอก ง่ายปลาอีหลีดบาดนี่เอาเริ่มติดตามเดินทางน้ำกันไปเรื่อยพี่น้อง ก็นาแหงพี่น้อง
โอ้ไม่แต่ดอกงามๆตัวละ
อืมว่าสิใหญ่ป้าบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย
พี่
พอเฮ็ดผึ่งบานี่พูน
<laughs>
ผึ่งดำ ผึ่งดำผึ่งทานดอกงามเลยพูน
โอ้ยมีแต่งามๆเนาะ
สองสามเนาะ
เออ
อ่าพี่ดอกหนึ่ง
โอ้ยผุนแม่นเบิดตัวนั้น
แมนแมนเบิด
โอ้ยหมานละพี่น้องเอ้ย พี่โอ้ย อุปูอีปีอยู่ โอ้งามงามงาม
อย่างงามเนาะ
อืม
ดอกกระลังพ่อแกง อุปุอยู่ ตะโมตะมิ
เอ้ย
ดอกปันมือคนเก็บ
<laughs> เอาจะได้เคยออก
เอาผึ่งดำอีกพี่น้องแต่ว่าดอกบ่ใหญ่ปานใด ดอกพอดีแกง
ออกใหม่เนาะ
เริ่มออกใหม่
ดอกหน่อยโปกไว้
ป่าแถวนี้สิมีเห็ดให้เก็บหอดพุ่นละพี่น้อง ต้นท่านว่า ช่วงปลายฝนต้นหนาวประมาณต้นเดือนธันวาคมก็ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้องเห็ด ป่าแถวนี้มีสารพัดเห็ดออกส่งถ่าย ติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยๆพี่น้อง หน้าหวาน
คุณจูมเห็ดขาวดินโอ้เห็ดมันมีหลายเนาะ
อืม
สารพัดเห็ด
สารพัดเห็ดได้ป่านี่
ก็ต้องเอาเห็ดเผิงกัน กินได้คือกันได้นี่
กินได้ อ่าเห็ดขาวดินจูมงามๆ เป็นเห็ดแดงงามๆพี่น้อง
อ
แดงน้ำหมาก
ืม
ตัวนี้เป็นเห็ดนาแลพี่น้องคือมีดอกเดียวเนาะ ดอกงามๆเลยเนี่ย
เหลือดอกเดียวเนาะ
แค่ดอกเดียว
เพิ่นไหวแล้วเด้เห็ดตัวนี้
เห็ดเห็ดนาแลพี่น้อง
เอ้ยมองละดอกเด้อพี่น้องมันเหลือเด้อนี่ เหลือตาคน
เอ้าพี่น้องมานี่
<laughs>
เจอเห็ดกอย่างงามเลย
ขึ้นมา
มึงเนี่ยดอกไหม เปิ้นเวิร์นอยู่
ปันผู้เก็บไว้
พูด สุดยอดเลย ผู้เก็บงามปานนี้เงือดถแล้วแน่
<laughs> นี่ดอกหนึ่ง <laughs> โอ้
โอ้เกือบนี้ตัวนี้
บ่ได้บ่ได้เขาต้องหาเห็ดก่อนนี่เปลี่ยนแผน
อ่า ส่งมันอยู่พี่น้อง อ้าวเห็ดแดงซ้ำพี่น้องย่างงาม
เอ้ย ยังคือออกหน่อยเถอะบุญ
อ้าวผึ่งไข่ผึ่งขาวพี่น้อง ดอกพอดีแกง ยังหมานยังพอได้เรื่อยๆอยู่พี่น้องเห็ด รอหารอเล่มไปเป็นเห็ดปลายฤดู อืมตัวนี้ผึ่งดำพี่น้อง ผึ่งดำผึ่งทาน หรือว่าผึ่งตับควาย
ดอนผาลืดอนนั่นนั่นนอกคือตรงเตงเนาะ
นี่อีกผึ่งหนึ่ง
โอ
ผึ่งหมากห้วานเนาะ
เออเฮ็ดเพิ่งมากว่าต้นนี้โอ้ยงามงาม
แกงหวานคือกันได้ผล ผึ่งไข่หรือว่าผึ่งขาวพี่น้องยังบ่ทันยืนอยู่ปานไข่เห็ด
ว่ามันใกล้เห็ดละโงกแต่ว่ามันติดโดดขี้ดินเออ
อ่า เบิ่งบ่ดีว่ามันไข่เห็ดอันเนิน
อุ้ยเนาะ
มันยังอยู่ในดินอยู่ คือโผล่กันมาแต่ดอก
สมบูรณ์เนาะเห็ดได้นี่
อืม
อุ้ยงามแฮะ
เฮ้ย พอดีแกง มาแหล่ดอกหนึงพี่น้องงามๆโอ้ยสองดอก กำลังจูมงามตัวนี้
ออกประจำดอกเพิ่น
ตอนนี้บ้านแหละพี่น้องแต่ว่าก็ยังงามอยู่
บานแข็ง
ถือว่ามันอยู่พี่น้องพอสารพัดเห็ดอยู่เห็ดดอกเห็ดดินเห็ดผึ่งทั่วไปนี่ละ เอามาพอเห็ดทานพี่น้องมานี่เป็นเห็ดทานหน่อยย่างหลายเลยผลเป็นแผ่นอยู่ อ่าดอกกำลังพอดีพี่น้อง เป็นเห็ดทาน แม่นเบิดพี่
นี่แต่หมู่บ้านสีจูมเนาะ
หลายคักเนาะ ให้พาเขาไปป่าหนึ่งป่านั่นหลายอีหลีเห็ดทาน เก็บแยกใส่อีกตาหนึ่ง เอามาสองตาอยู่พี่น้อง เห็ดทานล้วนๆพี่น้องเอ้ยหลายคัก
เลือกเอา
เหลือก็มันเถาก็มี
ฮะเก็บสารพัดเห็ดพี่น้องมันนี่
หลายอีหลีพี่น้องเห็ดทานเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ฝน
เออ จุ่มหน่อยเท่เด้เพิ่นแน่บ่อยากเห็นเลย
พี่น้องมีหยังมีแต่เห็ดทาน แม่นเบิดอรดพุ่น จูมงามเลย มาเก็บเห็ดทานน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยหลายคัก
โอ้มีแต่แนวเดียว แม่น <laughs> ดำต้องเอามือค้ำเบิ่งน้ำ <laughs> แม่นเฮ็ดทานบ่
พี่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆเห็นบ่
นี่บ่
เออ
อืมบ่ดี
บ่งามบ่
อืม เออ หวานเฮ็ด คือบ่ออกเป็นหมู่เนาะ
ฮะตัวนี้ นี่เห็ดผึ่งเขาพี่น้องผึ่งเขาดง
อืม
ปกติออกหมู่ใหญ่เด้ อ๋อผึ่งเลือดหรือผึ่งขาลายพี่น้องงามๆสารพัดเห็ดของแท้เลยหมดนี่ทั้งเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดผึ่ง
สารพัดเฮ็ดหมื้นี้
อย่างละเล็ดละหน่อยพี่น้อง เอาผึ่งเลือดพี่น้องผึ่งเลือดหรือว่าผึ่งขาลายดอกงามงามผม
หมกพะโล้เนาะ
เอ้
ออกก็ได้
ย ออกหกจังว่ามันหลง ถ้าออกแปลนคนเอาเบิดล่ะ
นี่แล้วหมองหนึ่งมันคือ
เอาเห็ดผึ่งน้ำอ้อยพี่น้อง ดอกพอดีแกง
หน้าเดินหกหมู่ใหญ่เด้นี่
ดอกนึงพี่น้องเขาเตะมีคนเขามาก่อนป่าเนี่ย เตะ
ใจลายแท้เนาะ <laughs> เตะกันได้อุ้ยงามแห้งเลย
เตะเห็ดถิ่มไปเลย อ่าผึ่งดำดอกนึงพี่น้อง เป็นเห็ดแดงซ้ำเห็ดแดงหนาเด้อพี่น้อง สีสันงามครับ ปุ่นยมหนึ่ง
ในนี่
แม่นช่วงที่ดินเริ่มแห้งๆนะออกหลายพี่น้องเห็ดตัวนี้
เออ แข็งงาม
ดินความชื้นสิเบิด ออกดอกหนาบัดนี้ นะจุ่มหนึ่งพี่น้องน้อยๆนี่ นี่เก็บท่านเห็นอยู่
โอ้ <laughs> หน่อยพดเนาะ อื่นกันใหญ่เด่น
อ่า
โอ้ขาด
ดอกหนึ่งพี่น้อง จุ่มหนึ่งโอ้ยจุ่มนี่งามพี่น้อง
สีสันงามดีเห็ดอันคล้ายๆเห็ดกอเลยเด้เออ
ไข่ไข่เฮ็ดกอเลยจุ่มมัน อ่านี่อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง
เวิ้งเวิ้งเดียวเนี่ยมันออกคมนี่มันสิออกแต่เห็ดอันนี้
อืม เห็ดแดงซ้ำ ผึ่งเลือดหรือว่าผึ่งคาราจุ่มงามพี่น้อง โอ้ยจุ่มหน่อย
โอ้
จุ่มกำลังเกิด ย่างงามเลยบ่
สีสันนี่บ่สังเกตบ่หูได้
สีออกดำๆพี่น้องดอกหน่อยมัน
อืม
อืมตัวนี้ดอกใหญ่แน่พี่น้อง
มึงเนี่ยอู้ลูกมัน
หัวบี้แห้งลูกก็มีเนาะอู้ลูกหน่อยมันหลายอยู่
นี่
หล่มไปแล้วดอกหนึ่ง
ตัวตัวนี้ลมเอาตัวนี้บ่ลม
ดอกหนึ่งหน่อยแห้งหล่มแล้วคือ เหยียบใหม่บางหันมา ดอกพอดีแกงพี่น้อง พี่ดอกหนึ่งข้างหลังเอาพี่
โอ้ยพี่แมนเบิดพี่
อ่า มาอู้หนอ
<laughs> พี่
แน่
<laughs> นี่
มันบ่เห็นบางหันนั่นมันดอกหน่อย
เออ เอา เอาดอกนี่ดอกนึงเอาไว้ พี่ดอกนึง เป็นหมูเลยเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย กันว่าบ่ออกก็ออกไปเรื่อยๆ
เริ่มใหม่
เออ
พอยุบไปพอว่ายไปก็เริ่มใหม่เรื่อยๆพี่น้อง
เฮ็ด โอ
อืมพี่น้อง้เฮ็ดเกิดใหม่อีกแล้ว
ย บ่ได้เศร้าดอกใจเกต
ที่เกิดใหม่ๆเปิดใหม่เรื่อยๆแล้วพี่น้องจนความชื้นในดินเบิดกับประมาณต้น ต้นเดือนธันวาพี่น้องเฮ็ดป่านี่สิมีให้เก็บฮอดต้นเดือนธันวาพุ่นล่ะ อย่าลืมรุ่นติดตามกับคนส่องป่าไปเรื่อยๆพี่น้อง
แห้งเลย
อ๋อดอกนึงพี่น้อง ผึ่งเลือดผึ่งคาลายดำดำ จูมมัน พอดอกใหญ่เต็มถีมสอกสีน้ำตาลพี่น้อง
เออ
เอาอีกแล้วพี่น้องนี่แต่จูมมือนี่ มาห่มนี่ดอนนี่ จูมเม็ดผึ่งคาลายผึ่งเลือดนี่แตงงามปุ่น
อืม
เป็นเห็ดเหลิมใหม่เด้อพี่น้อง
เนาะ
เนาะ ดอกนี้ก็งามแต่ว่าบ่ทันใหญ่
โอ้ย โอ้ย แกงสด
โอ้น่ะเกือบเหยียบ
ใส่โอ้ย
เออเกือบเหยียบพี่น้องเลย ดอกพอดีแกง ดอกนี้แห้งงามพี่น้องผึ่งข้าลาย
สีบ่ดำเด้ปะนี้
มันเริ่มใหญ่เด้มันจะเป็นสีน้ำตาล
เออ
ตอนน้อยๆนี่ดำ ผึ่งเขาค้ำน้อยพี่น้อง
พี่ดอกหนึ่ง เอ้ย
ดอกดำหลังดำทองขาว
เออ โอ้หน่อยแห้งเนาะ
อืม
ว่ามันเฮ็ดพี่เบื่อปะเนี่ย
ก็พี่น้อง
เอ้ย ยังมีดอกเดียว งามแฮะ
งามเนาะ
อืม
มีอีกบ่
เหลือ
เกือบเหยียบเนาะ
<laughs> เหลือหน่อยเดียว
เออหน่อยเดียวสิเหยียบ
เฮ้ย ดอกบัวใหญ่แฮะ
ดอกนึงพี่น้อง เห็ดแดงตัวนี้ เห็ดผึ่งเขาค้ำพี่น้องดอกงามๆเลยฝุ่น
เอ้ย สุดยอด
อ่าพี่น้องก็ถือว่าหมานถูกเห็ดอยู่พี่น้องมื้อนี้ พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่ อ่าก็มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องถามมาว่าพ่อใหญ่ส่องป่าเห็ดบ้านเจ้าคือเกิดดีแท้ เดี๋ยวขอตอบในคลิปแล้วกันพี่น้อง อ่าเห็ดเหตุที่เห็ดเกิดดีก็เนื่องจากป่ายังสมบูรณ์เด้อพี่น้องเป็นป่าเบญจพรรณทั่วไปนี่แหละพวกป่ากอป่าชี ป่าลำดวน ป่าสะแบงพี่น้อง เป็นป่าโป่งบังทึบบัง ที่สำคัญกับสมบูรณ์ละพี่น้อง บางหม่องก็ทึบแสงบางหม่องก็โปร่งแสง อุณหภูมิพอเหมาะพอควรมันก็เลยเกิดดีพี่น้องเห็ด นี่สิเป็นต้นกอพี่น้องต้นกอหรือว่าเกาลัดอีสานที่ทุกคนหูจักกันละพี่น้อง ถ้าต้นไม้ชนิดนี้หลายๆหม่องไหนก็เกิดดีคักเห็ดพี่น้องมีทุกเห็ดเลย ข้างบนก็สิบดบังแสงได้พอประมาณพี่น้อง ข้างล่างก็สิเป็นป่าโป่งๆนี่ละ แสงส่องถึงบังบ่ถึงบังอุณหภูมิใดมันก็เลยเกิด อีกอย่างความชื้นในดินก็บ่หายไปง่ายพี่น้องหลังจากสิ้นฤดูฝน ก็สิค่อยๆเหือดแห้งไป พอดีอุณหภูมิใดมันก็เลยเกิดเกิดยันผลละพี่น้องปลายพฤศจิกาหรือว่าต้นธันวาผลละเฮ็ดป่าแห่งนี้ อย่าลืมติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาพี่น้องสายแล้วพี่น้องบ้านนี้ มีนัดเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ยกลับบ้านก่อนบ้านนี้พี่น้องอยู่สวยบ่ได้ เกี่ยวเขาคนส่องป่าพี่น้องมื้อนี้ สรุปคลิปให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดที่ใดเด้อพี่น้อง หาเก็บประมาณ สองสาม ชั่วโมง กับพ่อใดพ่อหมานอยู่พี่น้อง กับสารพัดเฮ็ดคือเก่าอะละ ได้บ่เต็มตาพี่น้องมื้อนี้ ต้องรีบไป เกี่ยวเขาอยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้องเลยสิรีบกลับก่อนแต่ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องได้สารพัดเฮ็ดอยู่ เฮ็ดผึ่งเลือดดอกน้อยๆงามๆพี่น้องนี่พอดีแกงเฮ็ดกอ เฮ็ดดอกเฮ็ดดินทั่วไปละพี่น้องถือว่าหมานอยู่ เป็นเฮ็ดปลายฝนส่วนต้นหนาวพี่น้องได้สำเนียงก็ถือว่าดีแล้ว ส่วนอีกตาที่เป็นเฮ็ดทานเด้อพี่น้องเฮ็ดทานโฮมเดียวนี่ ถ้าเอาหลายคักพี่น้องเฮ็ดทานแต่ว่าคนบ่ค่อยนิยมปานใดก็เลย เก็บเอาพอปานนั้นละ หนึ่งกินกับตำบักหุ่งกับข้าวทาอยู่เฮ็ดทานนี่ก็ได้ เอาพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้ละพี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมพี่น้องขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับคนส่องป่ามาจนฮอดท้ายคลิป พอกันคลิปต่อไปมือใหม่พี่น้องหลังจากเบิดภารกิจเกี่ยวเขาตาเขาเรียบร้อยพุ่นละพี่น้องสิมีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ